สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพรในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.5 เรื่องสถานะของสารค่ะ เรามาดูสารที่อยู่ในสถานะของแข็งกันนะคะ ของแข็งอนุภาคจะอยู่ชิดกัน อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ทำให้แรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคมีความแข็งแรงสูงกว่าสถานะอื่นๆในสารชนิดเดียวกันค่ะ มีใครรู้บ้างไหมเอ่ยว่าสถานะของสารมีอะไรบ้าง สถานะของสารมีอยู่ 3 สถานะค่ะ 1. ของแข็ง 2. ของเหลว 3. ก๊าซ ซึ่งใน EP นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแข็งกันเลยนะคะ มีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่แน่นอนไม่ขึ้นกับภาชนะที่บรรจุตัวอย่างของสารที่มีสถานะเป็นของแข็ง เช่น ทอง อลูมิเนียม ทองแดง เงินค่ะ สำหรับใน EP นี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับสถานะของสารซึ่งมีอยู่ 3 สถานะคือของแข็งของเหลวและก๊าซ สถานะที่เป็นของแข็งจะมีอนุภาคที่เรียงชิดติดกันไม่เคลื่อนที่ แรงยึดเหนี่ยวสูง รูปร่างและปริมาตรที่คงที่แน่นอนไม่ขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะเข้าใจสถานะของสสารกันแล้วใช่หรือเปล่าคะสำหรับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย